สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชินาภาอิสรางกูล ณ อยุธยาค่ะ วันนี้จะมานำเสนอบทความเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างตลาดจังมาดังและการเปลี่ยนแปลงบทบาททางเศรษฐกิจและสังคมของผู้หญิงเกาหลีเหนือค่ะ หากกล่าวถึงประเทศเกาหลีเหนือนะคะ คนส่วนใหญ่รวมถึงตัวดิฉันเองเนี่ยก็มักจะนึกถึงประเด็นทางการเมือง แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนะคะ เช่นการตอบโต้ระหว่างสองเกาหลี หรือว่าการหลบหนีข้ามพรมแดนของผู้แปรพักตร์ของเกาหลีเหนือนะคะ แต่ว่าในอีกแง่หนึ่งนะคะ ประเด็นทางเศรษฐกิจและสังคมก็มีความน่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ ซึ่งประเด็นที่ดิฉันเลือกนะคะ ก็คือเป็นการศึกษาการเกิดขึ้นของตลาดจังมาดังในระบบเศรษฐกิจเกาหลีเหนือค่ะ ซึ่งนำไปสู่การตั้งคำถามวิจัยนะคะ ดังนี้ก็คืออย่างที่เราทราบกันดีว่าเศรษฐกิจเกาหลีเหนือนั้นเป็นสังคมนิยมนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยการเกิดขึ้นของตลาดจังมาดังที่ขับเคลื่อนด้วยแนวคิดทุนนิยมด้วยกลไกราคาเนี่ยจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจและสังคมเกาหลีเหนืออย่างไรค่ะ 2ก็คือเมื่อทำการศึกษาสังคมนะคะพบว่าแนวคิดขงจื๊อเนี่ยมีความสำคัญต่อโครงสร้างทางสังคมของเกาหลีเหนือ โดยเขาให้ความสำคัญที่เน้นไปที่ผู้ชายมากกว่าผู้หญิงนะคะ ดังนั้นเนี่ยดิฉันจึงสนใจที่จะศึกษาในมุมมองของผู้หญิงมากขึ้นค่ะ แล้วเมื่อนำทั้งสองข้อมาประกอบกันนะคะ ก็จะนำไปสู่การตั้งคำถามวิจัยที่ว่าเมื่อเกิดตลาดจังมาดังขึ้นนะคะ จะทำให้บทบาทผู้หญิงเปลี่ยนแปลงไปหรือไม่ภายใต้ขงจื๊อที่เป็นตัวกำหนดบทบาททางสังคมและเศรษฐกิจของเกาหลีเหนือค่ะ ต่อมานะคะคือขอบเขตการศึกษาค่ะจะแบ่งออกเป็น2ช่วงนะคะ ก็คือก่อนแล้วก็หลังเกิดตลาดค่ะ โดยมีเหตุการณ์ทุพพิกภัยในเกาหลีเหนือหรือว่า Arduous March ซึ่งเป็นเหตุการณ์สำคัญที่ส่งผลต่อเศรษฐกิจสังคมที่เกิดขึ้นกลางทศวรรษ 1990 ค่ะ ถ้าดูจากแผนภาพนะคะในช่วงก่อนเกิดตลาดเนี่ย แล้วก็หลังเกิดตลาดเนี่ยดิฉันก็จะศึกษาทั้งเศรษฐกิจแล้วก็สังคมควบคู่ทั้งสองอย่างค่ะ ในก่อนเกิดตลาดนะคะ ในด้านเศรษฐกิจจะศึกษาระบบ PTS ค่ะ แล้วก็สังคมจะศึกษาแนวคิดขงจื๊อนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นหลังเกิดตลาดเนี่ยก็จะมาดูกันว่าตลาดจังมาดังนั้นส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจแล้วก็สังคมอย่างไรค่ะ ทีนี้นะคะการรวบรวมข้อมูลเนี่ยจะรวบรวมข้อมูลทุติยภูมิจากแหล่งอ้างอิงต่างๆ ทั้งข้อมูลเชิงคุณภาพแล้วก็เชิงปริมาณทั้งภาษาไทยแล้วก็ภาษาอังกฤษค่ะ จากหนังสือบทความวิจัย รายงานวิจัย เว็บไซต์ ข่าวออนไลน์ แล้วก็บทสัมภาษณ์ผู้แปรพักตร์จากแหล่งข้อมูลอื่นๆค่ะสำหรับข้อมูลเชิงคุณภาพนะคะ ก็จะมีข้อมูลลักษณะเศรษฐกิจเกาหลีเหนือ มีความสัมพันธ์ระหว่างระบบการเมืองกับเศรษฐกิจเกาหลีเหนือค่ะ ศึกษาโครงสร้างสังคมที่ส่งผลต่อการกำหนดบทบาททางเพศก็คือแนวคิดขงจื๊อนะคะ แล้วก็ดูลักษณะตลาดจังมาดัง แล้วก็วิถีชีวิตและการประกอบอาชีพของผู้หญิงเกาหลีเหนือค่ะ ส่วนข้อมูลเชิงปริมาณนะคะ ก็จะดูจำนวนตลาดจังมาดัง ดูข้อมูลการมีส่วนร่วมของคนเกาหลีเหนือในระบบเศรษฐกิจทั้งตลาดแล้วก็เป็นทางการค่ะ แล้วก็มาเปรียบเทียบรายได้ในเศรษฐกิจนอกระบบและเศรษฐกิจที่เป็นทางการค่ะ สำหรับทฤษฎีและกรอบแนวคิดนะคะ จะประกอบไปด้วย 2 ทฤษฎี 1 ก็คือทฤษฎีการเคลื่อนไหวกระแสคู่ หรือ Polanyi Double Movement ค่ะ 2 ก็คือแนวคิดขงจื้อค่ะสำหรับทฤษฎีการเคลื่อนไหวกระแสคู่นะคะ ก็จะเป็นการอธิบายการเปลี่ยนแปลงสังคม และก็เศรษฐกิจครั้งใหญ่ ในช่วงปฏิวัติอุตสาหกรรมอังกฤษในศตวรรษที่ 19 นะคะ โดยทฤษฎีนี้เนี่ยก็จะกล่าวถึงการเกิดขึ้นของระบบตลาดนะคะ ที่มองว่าจะต้องขับเคลื่อนด้วยกลไกราคา แล้วก็ แรงงานก็ถือว่าเป็นส่วนที่ ถูกแบ่งแยกออกจากสังคม และก็ระบบเศรษฐกิจนะคะทำให้แรงงานเนี่ยถูกกดขี่เกิดการทำลายสังคมขึ้นนะคะ จึงต้องมีกระบวนการคุ้มครองสังคมเกิดขึ้นค่ะ ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยจะนำไปวิเคราะห์กับในเรื่องตลาดจังมาดัง นั่นก็คือว่าจะดูว่าการเกิดขึ้นของตลาดจังมาดังเนี่ยส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจแล้วก็สังคมอย่างไรนะคะ ก็คือดูว่าเศรษฐกิจและสังคมเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร ดูว่าบทบาทของผู้หญิงเปลี่ยนแปลงไปอย่างไร แล้วก็วิเคราะห์ความเชื่อมโยงระหว่างตลาดกับสังคม แล้วก็เศรษฐกิจค่ะ ส่วนแนวคิดขงจื้อนะคะ ก็คือเป็นแนวคิดที่ถูกนำมาใช้กับจุดประสงค์ทางการเมืองในการสร้างวัฒนธรรมสังคมนิยมขึ้นค่ะ โดยภาครัฐเนี่ยก็จะใช้แนวคิดขงจื้อปิตาธิปไตยในการกำหนดโครงสร้างครัวเรือนแล้วก็สังคมโดยเน้นบทบาทของผู้ชายนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยจะนำไปวิเคราะห์กับตลาดจังมาดัง นั่นก็คือว่า ขงจื้อมีส่วนกำหนดโครงสร้างทางสังคม แล้วก็บทบาททางเพศอย่างไรค่ะ และเมื่อเกิดระบบตลาดแล้วเนี่ยขงจื้อยังคงมีส่วนสำคัญในการกำหนดบทบาททางเพศอยู่หรือไม่อย่างไรค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาดูในส่วนเนื้อหากันว่าเศรษฐกิจแล้วก็สังคมเกาหลีเหนือก่อนเกิดตลาดเป็นอย่างไรค่ะ จากลักษณะทางสังคมนะคะ เราจะเห็นได้ว่าขงจื้อเนี่ยมีส่วนกำหนดโครงสร้างสังคมภายใต้กฎซัมกังโอริยุนก็คือจะ กำหนดความสัมพันธ์ทั้ง 5 ประการนะคะ จากแผนภาพเนี่ยจะเห็นได้ว่าดิฉันก็ไฮไลท์เป็นสีแดงเอาไว้นะคะ ก็คือความสัมพันธ์ระหว่างผู้ปกครอง ผู้ใต้ปกครอง แล้วก็ความสัมพันธ์ระหว่างสามีและภรรยาค่ะ จากความสัมพันธ์ผู้ปกครองกับผู้ใต้ปกครองนะคะ ก็คือขงจื้อเนี่ย มีส่วนในการที่จะสนับสนุนในเรื่องของความกตัญญูกตเวที แล้วก็การเชื่อฟังผู้มีอำนาจนะคะ ในส่วนนี้เนี่ยก็จะหล่อหลอมให้ลักษณะระบบเศรษฐกิจเป็นแบบวางแผนจากส่วนกลางนะคะ โดยภาครัฐเนี่ยก็เป็นผู้ควบคุมระบบเศรษฐกิจทั้งหมดค่ะ ซึ่งมีส่วนสำคัญในการสร้างระบบปันส่วนสาธารณะหรือว่า PDS นะคะ ซึ่งระบบนี้เนี่ยมีส่วนในการแจกจ่ายอาหารต่างๆ ให้กับประชาชนนะคะทำให้ตลาดในช่วงระยะเวลานี้เนี่ยไม่เป็นที่แพร่หลายมากนักค่ะ ส่วนความสัมพันธ์ระหว่างสามีแล้วก็ภรรยานะคะ ก็คือว่าแนวคิดขงจื้อเนี่ยก็มีส่วนสำคัญในการกำหนดบทบาทระหว่างเพศที่แตกต่างกันระหว่างสามีแล้วก็ภรรยาคือสามีเนี่ยจะทำงานในระบบเศรษฐกิจ ซึ่งเป็นงานที่ก่อให้เกิดรายได้นะคะ แล้วก็ภรรยาเนี่ยจะทำงานเลี้ยงดูบุตรโดยเป็นงานที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้ ซึ่งจะเห็นได้ว่า ฝ่ายสามีเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญในระบบเศรษฐกิจค่ะ ต่อมานะคะเมื่อเกิดระบบตลาดจังมาดังขึ้นจากวิกฤตทุพพิกภัยนะคะก็ทำให้ประชาชนเนี่ยต้องพึ่งพาตลาดมากขึ้นค่ะประกอบกับระบบการเมืองเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงนโยบายทางการเมืองนะคะของสองผู้นำคืออย่างแรกนะคะก็คือเป็นคิมจองอินนะคะเขาให้ความสำคัญกับการทหารมาก่อนนะคะซึ่งให้ความสำคัญกับกองทัพนะคะ แต่ว่าทีนี้นะเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงผู้นำเป็นคิมจองอึนนะคะเขาก็ให้ความสำคัญกับนโยบายบยองจินซึ่งพัฒนาทั้งเศรษฐกิจแล้วก็อาวุธนิวเคลียร์ควบคู่กันดังนั้นเนี่ยเศรษฐกิจก็จะเติบโตมากขึ้นค่ะแล้วก็ตลาดในเกาหลีเนี่ยก็เติบโตมากขึ้นตามนะคะทำให้การควบคุมตลาดจากส่วนกลางเนี่ยเป็นไปได้ยากขึ้นค่ะ จากที่กล่าวมาสไลด์เมื่อสักครู่นะคะเราก็จะเพิ่มเข้ามาในส่วนหัวข้อการเมืองทางด้านฝั่งขวาสีดำนะคะเราจะสังเกตได้ว่าตอนแรกเนี่ยเป็นเศรษฐกิจที่ควบคุมโดยรัฐนะคะต่อมาเนี่ยเมื่อมีการเปลี่ยนนโยบายทางเศรษฐกิจนะคะ ในทางการเมืองนะคะส่งผลให้เขาพัฒนาเศรษฐกิจมากขึ้นจึงทำให้การเติบโตของตลาดจังมาดังเพิ่มขึ้นเมื่อเทียบกับก่อนมีระบบตลาดค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะมาดูโครงสร้างตลาดกันค่ะคือประเภทตลาดในเกาหลีเหนือนะคะจากภาพที่จะเห็นทางด้านซ้ายบนนะคะจะเห็นได้ว่าตลาดเนี่ยมีทั้งตลาดถูกกฎหมายที่ควบคุมโดยภาครัฐนะคะต้องเสียภาษีแล้วก็ตลาดผิดกฎหมายซึ่งเป็นตลาดไม่เป็นทางการนะคะสำหรับตลาดจังมาดังเนี่ยก็จะเป็นตลาดกึ่งทางการหรือว่าตลาดสีเทาที่ไม่ได้ควบคุมโดยภาครัฐทั้งหมดนะคะดังนั้นสินค้าเนี่ยจะมีทั้งสินค้าถูกกฎหมายแล้วก็สินค้าผิดกฎหมายนะคะในตลาดค่ะ แล้วก็จากการเกิดขึ้นของตลาดจังมาดังนะคะก็จะมีการเข้าร่วมของผู้คนในตลาด ค่ะซึ่งผู้หญิงเนี่ยก็ถือว่ามีบทบาทสำคัญในตลาดนะคะเพราะอะไรก็เพราะว่าแนวคิดของจื้อนะคะที่เขากำหนดบทบาทของผู้ชายเอาไว้ให้ทำงานนอกบ้านแต่ว่าได้รับค่าตอบแทนที่น้อยนะคะแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยทำงานเป็นแม่บ้านนะคะเขาก็สามารถจะมีความยืดหยุ่นแล้วก็เปลี่ยนมาทำงานในตลาดมากขึ้นได้ทำให้เขาสามารถที่จะทำงานในตลาดได้มากกว่าผู้ชายค่ะประกอบกับแนวคิดของจื้อที่มองว่างานในตลาดนั้นเป็นงานที่ต่ำต้อยนะคะดังนั้นผู้ชายเนี่ยจึงถูกกีดกันออกจากพื้นที่ตลาดทำให้ผู้หญิงเนี่ยมีส่วนร่วมในตลาดมากกว่าผู้ชายค่ะและการทำงานในตลาดก็ได้รายได้ที่มากกว่าการทำงานให้กับภาครัฐของผู้ชายค่ะ ทีนี้นะคะเราก็ทราบกันแล้วว่าผู้หญิงเนี่ยมีส่วนสำคัญในระบบตลาดนะคะมันก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจเกิดขึ้นนั่นก็คือว่าเกิดผู้ประกอบการหญิงในเกาหลีเหนือค่ะจาก สไลด์นะคะจะเห็นได้ว่าผู้ประกอบการเนี่ยส่วนใหญ่ผู้หญิงแล้วน่ะจะเป็นประเภทที่เข้าร่วมในตลาดเพื่อความอยู่รอดแล้วก็หลีกหนีความอดอยากนะคะซึ่งผู้ประกอบการหญิงเหล่านี้เนี่ยก็มีการสร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ในระบบตลาดนั่นก็คือ ร่วมมือกับครอบครัวญาติเพื่อนๆหรือว่าแม่ค้าด้วยกันเองเพื่อจัดหาสินค้าหรือว่าระดมทุนในการเช่าแผงลอยร้านค้าในตลาดค่ะสำหรับ ทางด้านขวานะคะก็คือเป็นสินค้าในตลาดกับพื้นที่ของผู้หญิงอันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจสังคมอย่างหนึ่งเลยก็คือว่าแต่เดิมเนี่ยแฟชั่นเกาหลีเนี่ย มีความเกี่ยวข้องกับการเมืองนะคะเนื่องมาจากว่าอุดมการณ์สังคมนิยมเกาหลีเนี่ยต่อต้านความเป็นทุนนิยมดังนั้นแฟชั่นสินค้าตะวันตกแล้วก็สินค้าจากเกาหลีเนี่ยเป็นสิ่งผิดกฎหมายค่ะแต่ว่าตลาดจังมาดังเป็นตลาดสีเทาดังนั้นสินค้าเหล่านี้ก็สามารถเข้ามา ถึงมือของผู้หญิงแล้วก็คนเกาหลีเหนือได้นะคะก็ทำให้พวกเขาเนี่ยเปลี่ยนสไตล์การแต่งตัวแล้วก็ค่านิยมความงามแบบเป็นแบบชาวเกาหลีใต้มากขึ้นค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะมาดูกันว่าบทบาทของผู้หญิงในครัวเรือนนั้นเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรค่ะอย่างแรกเลยก็คือเมื่อมีตลาดแล้วเนี่ยมันเกิดสิ่งใหม่นั่นก็คือการเดทในเกาหลีเหนือนะคะเนื่องจากว่าพอพวกเขาสามารถเข้าถึงซีรีส์เกาหลีใต้จากตลาดได้เนี่ยทำให้เขาเนี่ยเริ่มที่จะออกเดทกันมากขึ้นจากเดิมที่ว่าเขาไม่กล้าที่จะออกเดทเพราะว่าเป็นสิ่งที่ผิดกฎหมายค่ะรวมถึงผู้หญิงเขาได้ทำงานในตลาดหารายได้ได้ด้วยตัวเองเนี่ยเขาก็มีอิสระทางการเงินแล้วก็สามารถที่จะอยู่เป็นโสดเพิ่มมากขึ้นค่ะแล้วก็การแต่งงานเนี่ยก็จะ เลื่อนออกไปอีกนะคะส่วนการเปลี่ยนแปลงทัศนคติแล้วก็บทบาทครัวเรือนในผู้หญิงนั่นก็คือว่าผู้หญิงเนี่ยเขาก็มีทัศนคติในการแต่งงานเปลี่ยนแปลงไปก็คือเลือกคู่ผู้ชายที่สนับสนุนการทำงานของตนเองในตลาดได้ค่ะผู้หญิงก็กลายเป็นหัวหน้าครอบครัวหารายได้แทนผู้ชายค่ะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงทางสังคมเพิ่มขึ้นก็คือมี daughter fever มีความนิยมมีลูกสาวมากขึ้นเพราะว่าจะช่วยเหลืองานในตลาดค่ะแล้วก็การที่ผู้หญิงทำงานในตลาดเนี่ยก็ทำให้เกิดต้องเดินทางออกไปต่างจังหวัดนะคะทำให้เกิดการหย่าร้างแล้วก็มีเด็กไร้บ้านเพิ่มมากขึ้นค่ะ สำหรับบทสรุปแล้วก็อภิปรายผลนะคะเราจะเห็นได้ว่าจากการที่เราวิเคราะห์ความสัมพันธ์ระหว่างเศรษฐกิจสังคมแล้วก็การเมืองเกาหลีเหนือนะคะเปรียบเทียบก่อนแล้วก็หลังเกิดตลาดจังมาดังเราก็จะพบว่าการเกิดขึ้นของตลาดนั้นมีความสอดคล้องกับแนวคิด ทฤษฎีของโปลันยีที่มองว่าจริงๆแล้วตลาดไม่ได้แยกตัวออกจากเศรษฐกิจแล้วก็สถาบันทางสังคมนะคะแต่ว่าตลาดนั้นมีความเชื่อมโยงกับผู้หญิงผู้คนแล้วก็สถาบันทางสังคมในเกาหลีเหนือทั้งระบบการเมือง ผู้คนนะคะแล้วก็ค่านิยมขงจื้อด้วยค่ะสองคือเมื่อเกิดตลาดเนี่ยเราจะทำให้เห็นการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตของผู้คนและก็ผู้หญิงโดยเฉพาะบทบาททางเศรษฐกิจและสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมค่ะ และ อย่างไรก็ตามนะคะแม้ว่าจะมีระบบตลาดเกิดขึ้นและบทบาทผู้หญิงเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยแต่ว่าแนวคิดขงจื้อยังคงฝังรากลึกแล้วก็มีอิทธิพลในการกำหนดโครงสร้างทางสังคมซึ่งยังทำให้สังคมเกาหลีเหนือยังคงเป็นแบบปิตาธิปไตยอยู่ค่ะ สำหรับข้อเสนอแนะนะคะ การศึกษาจังมาดังเนี่ยเราก็จะศึกษาในหน่วยผลิตระดับจุลภาคก็คือผู้ประกอบการหญิงในระดับท้องถิ่นในตลาดนะคะ แต่ว่าเราสามารถต่อยอดงานในอนาคต โดยขยายขอบเขตการศึกษาไปในระดับที่ใหญ่ขึ้นได้ อย่างเช่น ธุรกิจที่ดำเนินการโดยผู้ประกอบการเอกชน ธุรกิจสตาร์ทอัพหรือว่าเขตอุตสาหกรรมพิเศษค่ะ แล้วก็เราสามารถขยายหัวข้อไปอยู่ในบทบาทเศรษฐกิจผู้หญิง แล้วก็การเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจที่ต่อยอดในประเด็นอื่นๆเพิ่มเติมได้ อย่างเช่น ชนชั้นร่ำรวยเกิดใหม่ในระบบเศรษฐกิจหรือว่าดนจู หรือว่าความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นจากระบบตลาดเป็นต้นค่ะ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์คณะกรรมการเชิญถามได้เลยนะคะ
ผมถามนะครับ คือ คุณจินาภา
ค่ะ
คือช่วยอธิบายแบบ ลักษณะของตลาดให้ผมฟังหน่อยได้ไหมอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงบ้าง
อ๋อโดยภาพรวมของตลาดนะคะมันคือถ้าเป็นตลาดในเกาหลีเหนืออย่างที่กล่าวไปก็คือมันทั้งเป็นตลาดถูกกฎหมายแล้วก็ผิดกฎหมายค่ะแต่ว่าในที่นี้น่ะลักษณะของตลาดจังมาดังมันไม่เชิงว่าผิดกฎหมายทั้งหมดนะคะมันเป็นตลาดกึ่งกึ่งทางการดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีทั้งสินค้าที่ถูกกฎหมายแล้วก็ผิดกฎหมายค่ะซึ่งมันก็จะกระจายตัวตามพื้นที่ต่างๆในเกาหลีเหนือซึ่ง การเกิดขึ้นของระบบตลาดอันนี้ก็คือเริ่มมาจากประชาชนนะคะ เพราะว่า ตอนแรกภาครัฐเขามีระบบจำหน่ายอาหารนะคะแต่ว่าทีนี้เนี่ยเขาเจอวิกฤตอาหารครั้งใหญ่ขึ้นมาเนี่ยระบบตลาดก็เลยเกิดขึ้นค่ะ
หมายถึงว่า เรื่องขนาดมันหรือว่าแบบ คุณมีข้อมูลไหมไม่ทราบนะครับแบบว่า
อ๋อค่ะ
แบบมีคนมาขายพ่อค้าแม่ค้ามาขายตอนไหนบ้างมันมีขนาดใหญ่
ค่ะ
ขนาดไหนแล้วก็แบบอาคาร
อ๋อค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างคือว่า ประเด็นผมคือยังไงนะคือผมสงสัยแล้วกันเนาะคือผมสงสัยว่าแบบ
ค่ะ
คือเคลมของงานน่ะคือว่า ตลาดการเกิดขึ้นของตลาดจางมาดังเนี่ย ทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงในสังคมนะครับซึ่งผมรู้สึกว่ามันเป็นเคลมที่ค่อนข้างใหญ่เนาะเมื่อเทียบกับ
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งตลาดนะครับผมกำลังนึกถึงตลาดแถวแถวมหาลัยเราพวกแบบตลาด ไทยอย่างเงี้ยเรากำลังบอกว่าตลาดไทยทำให้แบบปทุมธานีเปลี่ยนไปไหมอะไรอย่างเงี้ยผมว่าแบบบางทีมันอาจจะคือตลาดใหญ่ขนาดตลาดไทยนะมันอาจจะเป็นเคลมที่ผมไม่มั่นใจว่าเราสามารถพูดอย่างนั้นได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว
ค่ะ
โอเคนะตรง นี้คุณบอกว่ามันเปลี่ยนทำให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงอะผมเชื่อก็ได้แต่ว่าผมขอฟังหน่อยว่าแบบ ตลาดมันใหญ่ ขนาดไหนแล้วมันมี Impact กับชีวิตเรามากขนาดนั้นเลยไหมยังไงนะครับ ครับ
ค่ะก็คือจากการหาข้อมูลมานะคะก็คือว่าตลาดเนี่ยก็คือมี ข้อมูลปี 2022นะคะก็คือคาดการณ์ไว้ว่ามีประมาณ2ประมาณ400ถึง500ตลาดค่ะแล้วก็ตลาดเนี่ยก็จะเหมือนตลาดนัดแถวบ้านเราเลยค่ะแต่ว่าก็จะมีตลาดที่เป็นทางการเนี่ยเขาก็จะกำหนดไว้เลยว่าจะต้องมีโครงสร้างตึกเป็นอย่างไรจะต้องมีขนาดเท่าไหร่แล้วก็ในตลาดนี้ก็จะมีการเก็บภาษีค่ะซึ่งจะทำให้เกิดรายได้แล้วก็ภาครัฐเนี่ย เขาสามารถเอาภาษีเหล่านี้น่ะมาปรับปรุงตลาดแล้วก็ตลาดเหล่านี้ก็คือว่าอย่างที่บอกว่าคือมันก่อให้เกิดเขาเรียกว่าคนรุ่นใหม่ที่เรียกว่าจังมาดัง generation นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาไม่สามารถที่จะเข้าถึงซีรีส์หรือว่าภาพยนตร์หรือว่าสินค้าผิดกฎหมายได้ค่ะเพราะว่าเศรษฐกิจเกาหลีเหนือเขาควบคุมทั้งหมดโดยภาครัฐอะค่ะดังนั้นเนี่ยตัวดิฉันเองก็คือจากการศึกษาแล้วก็อ่าน paper หลายๆอันเนี่ย ก็เลยตีความไว้ว่าเมื่อระบบตลาดที่มันแทรกซึมตามพื้นที่ต่างๆเนี่ยก็คือคนเกาหลีเหนือโดยประมาณก็คือมาเข้าร่วมในตลาดประมาณ1 ล้านคนนะคะแล้วก็มีเป็นหลายหมื่นแผงเลยค่ะก็คือ กระจายไปตามพื้นที่ต่างๆของเกาหลีเหนือค่ะแล้วก็ในส่วนนี้เนี่ยมันจะมีการค้าขายที่แบบว่าทั้งถูกกฎหมายแล้วก็ผิดกฎหมายแล้วก็มีการแบบ เขาเรียกว่าซื้อสินค้ามาแล้วก็ นอกจากซื้อมาขายไปแล้วมันก็ยังมีการที่แบบว่าปล่อยเงินกู้แล้วก็มีการแลกเปลี่ยนค้าขายกับพรมแดนแถวจีนด้วยอะค่ะใช่ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
คณะกรรมการท่านอื่นมีไหมคะ
อาจารย์อันนี้ขออนุญาตถามก็คือจริงๆพออ่าน paper นี้ในมีความรู้สึกเพลินเหมือนกันนะครับเพราะว่าไม่เคยเห็นไม่เคยรู้เรื่องตลาดจังมาดังมาก่อนในเกาหลีเหนือมาเลยก็ชื่นชมนะครับอาจจะหาข้อมูลค่อนข้างยากสักหน่อยนะครับแต่จะถามว่าคือในตอนสุดท้ายของ paper ที่เขียนนะครับว่าจะวิเคราะห์เรื่องเกี่ยวกับเหมือนกับความเหลื่อมล้ำต่างๆครับคือมีได้การหาข้อมูลเพิ่มเติมบางส่วนไว้ก่อนไหมครับว่ามันไอความเหลื่อมล้ำมันมีความแตกต่างกันอย่างไรในระบบสังคมเกาหลีเหนือครับ
อ๋อค่ะจากการหาข้อมูลมาเจอหนึ่ง paper นะคะที่เขาพูดแค่แนะนำมาว่าเออแม้ว่าระบบตลาดเนี่ยจะทำให้คนส่วนใหญ่เนี่ยสามารถเข้าถึงอาหารได้นะคะแต่ว่ามันก็จะมีการเกิดขึ้นของชนชั้นใหม่ๆทางเศรษฐกิจซึ่งเป็นชนชั้นกลางค่ะแต่ก่อนก็คือสังคมเกาหลีอย่างที่จะทราบกันดีว่ามันก็จะมีทั้งคนที่เป็นนายทหารคนที่มีอำนาจค่อนข้างสูงแล้วก็มีประชาชนนะคะแต่ว่าพอมีตลาดเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดชนชั้นกลางเกิดใหม่ที่เขาสามารถที่จะปล่อยเงินกู้ในตลาดนะคะก็คือมันจะมีทั้งคนที่เขาสามารถสร้างตัวได้จากการทำงานในตลาดแต่บางส่วนเนี่ยเขาก็แม้ว่าจะมีตลาดเขาก็ไม่สามารถที่จะมีรายได้ที่เทียบเท่ากับคนเหล่านั้นนะคะหนูก็เลยเขียนเข้าไปว่าเออเนี่ยการเกิดขึ้นของตลาดเนี่ย ก็อาจจะ แสดงให้เห็นว่ามันทำให้เกิดความเหลื่อมล้ำอีกรูปแบบหนึ่งอะค่ะ